ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่าพี่น้องครับมื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวงามอ่าราคาถือราคาพอเอาเด้อครับพี่น้องครับอยู่อ่าทางอำเภอนาเชือกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับเนาะที่ผมมานี่นะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าราคานี่น่าสนใจ ทุกตัวเลยนะครับผมหูราคาสุดตัวแล้วล่ะพี่น้องครับใครอยากได้แม่ลูกเทพคู่นี่เดี๋ยวมันชูสิพามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้มีงัวมาใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่หลายเลยนะครับแม่ลูกเป็นซื้อสองได้สามก็มี งัวทองก็มีมาให้หลายโตเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะอยู่นี่ก็พิกัดอยู่ที่บ้านวังหินนะครับพี่น้องตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อพี่น้องครับเอาคอกของอ่าน้องกล้องนะครับเนาะ ก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของป๋าบุญชูนะครับ มื้อนี้ผมก็มีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากครับ แม่ลูกกะสองหมื่นกว่าแม่ท้องกะหมื่นกว่าครับ
ครับผมอ่ะ
สำหรับพิกัดกระตั้งอยู่ที่บ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ การรับประกันตำหนิของผมกะหนึ่งเดือนครับหน้าแดนหางดอกสวงสุดมดลูกออกขาถกรับประกันหนึ่งเดือนงัวทองก็รับประกันพี่น้องไปตรวจเลยรับประกันหนึ่งเดือนครับมีคลิปตรวจทุกตัว
อ่ะ อ่ะอันนี้ตัวทองให้คือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง
แม่นครับมีคลิปตรวจทุกตัวครับ
อ่ะเบอร์
สำหรับการส่งกะส่งฟรีร้อยกิโลเมตรแรกครับผมแล้วแต่คุยกันกะส่งได้
ครับผม
ทั่วคือกันครับแต่ว่าส่งฟรีร้อยกิโลเมตรแรกครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
สำหรับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด สอง แปด หกครับ ไอ ดี ไลน์กะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้าครับ เฟซบุ๊กผมกับก้องพิภพแทนชินครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอา กะผู้ใดอยากได้ตัวใดมาเบิ่งเอาครับพี่น้องผมพูดราคาสูโตแล้วต้องบอกว่าอ่าพ่อเอาไปเลี้ยงสูโตนะครับอยู่ที่พี่น้องว่าจะมักงัวแบบใดมักงัวแดงงัวมักงัวสีอ่าออกปักตานนะครับพี่น้องครับนี่มักตัวใดเอาตัวนั้น
ครับ ครับ
เริ่มจากตัวเบอร์แรกกับตัวขาวนี่เนาะ
ครับผมเบอร์แรกเอาแม่แม่ท้องหกเดือนครับ
อันนี้ท้องหกเดือนนี่ครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับ
ท้องหกเดือน
ครับ
ตัวนี้นี่ อ่าเป็นงัวเท้าโบดนะครับพี่น้องครับงัว
แม่นครับเป็นง้อเท่าบด
งัวขาวอ่าค่อนข้างที่จะอ้างดีอยู่นะครับเนาะท้องหกเดือนก็พอไหนครับ
ตัวนี้ท้องทับโตครับผม
ทับโตนะครับพี่น้องอ่า
ครับผมทับตัวน้ำบานตัวละพันนี่แหละ
อ่าส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ส่วนสูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องลูกตัวที่ไหนครับน้องกล้องตัวนี้
ครับผม ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องเอาแค่เพียงตัวแรกพี่น้องก็จะคือห้าผู้ใดโทรไว้เดี๋ยวก่อนสุโตนะครับพี่น้องต้องบอกสุโตนะครับ
แม่นครับ ครับผม
ตัวนี้กล้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดเบาๆครับหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
หมื่นเก้าพี่น้องงบไปถึงสองหมื่นเห็นบ่อ้างๆง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะนี่แหละหมื่นเก้าต่อรองได้อีก
ครับผมโบดครบเครื่องครับผมโบดขุมตาโบด
บด อ่ะ
ครบเครื่องครับ
นี่นะครับอันนี้ผมถ่ายมุมนี่คือให้พี่น้องเห็นความสมส่วนนะครับเด้อลำตัวสันตัวยาวสำไดนะครับ
ครับผม ตัวนี้ท้องหกเดือนนะครับรับประกันท้องครับผม
ประกันทองเด้อพี่น้องคือเตรียมกินน่องได้เลยตัวนี้
แม่นครับท้องหกเดือน ครับผม
เอานี่นะครับผู้ใดไม่รถใครอยากเอามาแก้เอาของกันรถได้อีกหลายเด้อพี่น้องเด้อเอานี่หน้าตาเป็นงวก
แม่นครับ ฟรีให้พร้อมร้อยโลครับเนี่ยราคาเนี่ย
ส่งฟรีให้พร้อมลอยโลต่ออีกขอบหูดำนะครับ
ครับผม
อ่ะนี่แหละ นี่บดบดนะครับเนาะ นี่จะเบื้องให้ชัดๆนะครับเนาะ ในเรื่องของนมตุ่มนมติงตัวนี้บ่มีนะครับอ่ะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อแค่เพียงตัวแรกเอาเบื้องมุมนี่นะครับ อ่ะนี่เบื้องเล็บบ่มีปัญหาครับผม อ่ะ นี่แหละเบื้องด้านขวาของงัวครับผม อ่ะนี่มักแบบนี้หาแบบนี้อยู่มาเอาครับผม อ่ะมุ้นี่ให้ลูกแดงดีอยู่แล้วพี่น้องครับผม
แมนครับให้ลูกแดงครับโตก้อนกับแดงขึ้นกันครับ
แดงกับสีแดงใหม่ซะนะงัวแบบนี้พี่น้อง
แมนครับงัวบดจะจัดแบบนี้แดงให้ลูกแดงอยู่แล้วครับ
อ่ะ ให้ลูกแดงนะครับเนาะนี่เบื้องทางหางใครอยากเบื้องขวนกับเบื้องเอาถ่ายยางการเดินบ่มีตำหนิ ขาบ่ถกบ่ถอนอยู่นี่รับประกันตำหนิให้แบบยาวนานเป็นเดือนพุ่นนี่พี่น้อง
แมนครับรับประกันตอนนี้หนึ่งเดือนครับผม
เป็นเดือนนะครับพี่น้องครับเอ้าผู้ใดมักแบบนี้สไตล์นี่มานี่บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแค่เพียงตัวแรกครับผมบ่ถึง สองหมื่นหรอกหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวจะพาไปเบื้องตัวที่สองครับ อันนี้เป็นงวดแดงบดนะครับเด้อตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่า ตัวที่สองเออนี่นะครับเนาะ อ้างๆแข็งๆขึ้นกันนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
อ้างๆแข็งๆนะครับเนาะเออ
ตัวนี้ก็เป็น อ่าแม่ท้องคือกันครับผม
อันนี้ท้องจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ท้องได้สี่เดือนครับ
อ่ะตัวนี้ท้องสี่เดือนกับอ้างดีขึ้นกันครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้หลังค่อนข้างที่จะตรงนะครับเบื้องมุม
แม่นครับผม แม่นครับหนอกตั้งดีเลยครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ท้องกับพอไดครับ
ตัวนี้ท้องครับอ่าสติงเล่ครับ
ท้องสติงเล็บมีใบหลอดเนาะ
มีใบหลอดครบครับตัวเนี้ย
อ่ะตัวนี้เป็นงัวโบดนะครับด้วยพี่น้องครับ
แม่นครับเป็นว่าบด
ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับผม
ตัวที่สองเอาเบื้องมุมนี่ชัดๆเลยพี่น้อง
ความสูงเพิ่นกะที่อยู่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดได้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวนี้กล้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เบาๆครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยอันนี้คือราคาห้อง
แม่นครับนอก แม่นครับนอกตั้งดีเลยครับตัวนี้
อ่ะ ออกตั้งดีนะครับ
อ้างดีครับ
อ่ะที่พาเบื้องการยางกะตอนนี้บ่มีนะครับเดี๋ยวเบื้องท้ายพี่น้องบัดนี้นี่เครื่องบดสนิทนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ นี่ผู้ใดมักอ้างๆนะครับเนาะเดี๋ยวที่พาเบื้องอ่ะอีกด้านขวาของงัวนะครับพี่น้องเด้อเออนี่เบื้องท้ายยางอันนี้คือผมไล่เห็นเบื้องท้ายยางนะครับพี่น้องครับนี่
อืม
ขาโบถกโบถอนนะครับตอนนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะรอเบื้องข้างขวาของน้องเขาบัดนี้อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะ ข้างขวานะครับเนาะนี่เบื้องชัดๆเออ นี่ อ่ะนี่ สองหมื่นห้า
แม่นครับผมอ้างดีนะครับตัวนี้นอกตั้งๆครับผม
ได้ ได้โตใหญ่แล้วก็อ้างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมใช้เบื้องท้ายยางอีกรอบนะครับเนาะเดินไปลูกไปตามนี้ไม่มีนะครับเนาะนี่ นมบัวติงนะครับพี่น้องครับเอาเลือกเอาหรือจะยกชุดยกคู่แบบนี้ไปเนาะครับเป็นซื้อสองได้ซี่ก็ได้พี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะตัวนั้นก็หมื่นกว่าบาทแม่ตัวขาวว่าเป็นตัวหน่อยเด้อครับเด้ออ่ะตัวสองหมื่นหาเนี่ยตัวใหญ่เด้งว่าแดงพร้อมบดพร้อม อ่ะยางอ่าง
นมกับว่าติงครับบ่มีตำหนิยังหมอง
นมบัวติงเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวที่สามครับบัดนี้ เอาพี่น้องครับมาเบิงตัวที่สามผู้ใดมักสายดำหรือสีบักตาลนะครับเนาะ
ครับผม
เอาแบบนี้ตัวนี้ใหญ่เลยครับพี่น้องใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้ที่ผ่านมาหูสัน
แมนครับผมเป็นแม่สาวท้องแรกพร้อมครับ
สาวท้องแรกท้องก็พอได้ครับ
ท้องครับสติงเล่ได้สามเดือนครับผม
ท้องสติงเลสสามเดือนนะครับ
แมนครับเอกสารใบหลอบครบตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่สิบห้าได้
ร้อยสี่ห้าผลละครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับตัวใหญ่อ้างพี่น้องครับตัวนี้
แมนครับ เป็นสีบักตาลไออ่อนครับผม
เออนี่สีมะตาลอ่อนนะครับ
ครับผม
เอาเด็ดตัวนี้กล้องเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยได้พี่น้องที่ผมถ่ายมุมนี้ให้เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งนะครับตัวสั่นตัวเงาหางสั่นหางเงาหางลามชีดเป็นยังไงเบิ้งมุมนี้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
ดังดงบ่ดงเบิ้งมุมนี้จังสิเห็นนะพี่น้องเห็นบ่นั่น
แมนครับผม
เออนี่สวยๆงามๆในราคาหลักสองได้อย่างไง
ครับ
นะครับ เอาละครับพี่น้องบรรยากาศสีผ้าเข่าสู้โหมดแม่ลูกซึ่งเป็นเบอร์ซีนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะตัวนี้ต้องบอกว่าสีแดงใหม่แดงเข้มคักคักครับพี่น้อง
แดงใหม่แล้วครับตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกความครับ
อ่ะลูกตัวแม่ลูกแรกพร้อมนะครับเด้อ
ครับลูกสาวเพิ่นได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนลูกพอได้ครับกล้องตัวนี้
ตัวนี้เป็น พ่อบ้านๆเนี่ยครับแต่เพิ่นให้ลูกแดงดีเด้ไป
อ่ะนี่พอเป็นบ้านตะวันลูกแดงดีตัวนี้ถือว่าให้ลูกงามนะครับพี่น้องด้วย
แมนครับแดงจนใหม่เลยล่ะครับตัวนี้อยากให้มาเบิ่งตัวจริงหมดแล้วครับเนี่ย
แดงจนใหม่ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบบวกบวกครับ
ร้อยสามสิบกว่าแม่แม่ทับไปครับตัวนี้
แม่ตัวนี้แม่เพิ่นว่าผสมมาแล้วครับได้สี่เขาเดือนแล้วเด้
อันนี้ซื้อสองรุ่นสามได้พี่น้องครับ
แม่นครับรุ่นสามครับตัวนี้
คูนี่แม่สูงเท่าไหร่ก่อนร้อย
ร้อยสามสิบบวกครับสามสิบสองสามสิบสามนี่นะครับ
สามสิบกว่า อ่าเบื้องมุมนี่ก่อนฟังราคาก่อนได้พี่น้องสองรุ่นสามคู่นี่กล้องเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
นี่เห็นว่าพี่น้องครับโทรก่อนเลยให้โทรตัวนี้สองหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ
ครับผมแดงดีได้ครับแดงจนเสียตาหมดแล้วเนี่ยสีเนี่ย
เออ เอาแบบนี้เมียบ่จมพี่น้องครับเอาเลยนะครับเนาะ
ครับผม เป็นลูกแรกความครับ
แดงจนแสบตางอลูกแรกย่างสด
ครับ
เอา แดงแล้วก็บดพร้อมนะพี่น้องครับว่าเป็นแดงขี้ลายกองจองแกงแกงนะครับพี่น้องครับในราคาสองหมื่นกว่านะครับพี่น้องครับ
ครับผม บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิ
เอาต่อเอาอีก ตำหนิไม่มี
ครับ
ตัวนี้น่ะถ้ามันมันมันหดด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับทับมาแล้วเด้เพิ่นมาสิ
อาจจะเป็นงอทองก็ได้เด้อครับพี่น้องเอาแดงแบบบ่มีปานบ่มีดัง
แมนครับ บ่มีดังบ่มีปานครับผม
คู่นี้คันผู้ใดเห็นจุดขาวบนชูให้จุดละพันพี่น้อง
แมนครับบ่มีจุดครับเนี่ย
เออ บุญชูให้จุดละพันไปเลยนะครับเนาะ
แดงดีครับ
นี่นะครับเด้ออ่ะนี่ อ่านี่แหละเบิ้งครบ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับส่งให้พี่พร้อมร้อยโลครับ
ๆนี่แม่สองหมื่นเก้าหาอะไรตัวได้อีกไหมพี่น้องครับว่าบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับสองหมื่นเก้า ห้าร้อยนะครับเนาะแดงบดบด
ครับ
เบิ้งเอานะครับเนาะนี่แหละ
แดงดีครับสีดีครับตัวนี้
อันนี้พอเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดซ่ากัด
สีดีครับเนี่ยเป็นลูกตัวแม่พร้อมครับลูกแรกพร้อม
อาจจะบ่ทัน เสียดายลูกแรกย่างสดนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักตัวดำกับสองหมื่นเจ็ดต่ออีกตัวบักไงเด้อครับตัวนั้นพี่น้องอ่ะสวยๆนะครับเนาะ นี่เบอร์สี่นะครับอันนี้ยังบ่เทนสองในสามมันมีสองในสามอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งกัน
ครับ ครับ
นะครับดูชัดๆนะครับ นี่ละ คอของกล่องหน้าเชือกนะครับพี่น้องครับมีมาฝากพี่ฝากน้อง ยังมีครูที่เด็ดท้ายคลิปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดซ่านี่เสียดายเด้อเอา นี่เป็นเตาผุดตัวนี้ไหม อ่ะเบอร์สี่นะครับเนาะตัวนี้นะครับ ดูชัดๆเดี๋ยวจะพาเบิ้งเบอร์ห้าครับอันนี้น่าจะสองในสามว่าน้องกล่องตัวนี้
ครับผม แม่ครับเบอร์ห้านี่เป็น แม่ลูกตัวแม่ลูกแรกคือกันครับแต่ว่า
อ่ะ
ลูกสาวเพิ่นนี่ได้เก้าเดือนครับแม่ได้ท้องได้หกเดือนแล้วครับ
อันนี้แม่ท้องหกเดือนลูกได้เก้าเดือนนะครับพี่น้อง
แม่นครับลูกเป็นหัวหล่นนะครับนั่น
ลูกหัวโล้นนะครับแม่ลูกแรกลูกที่สอง
แม่นครับ
อ่ะอันนี้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ ร้อยสามสิบบวกคือกันครับเนี่ย
ร้อยสามสิบบวกนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ลูกกับแม่สิซ้ำกันแล้วพี่น้อง
แม่นครับลูกได้เก้าเดือนแม่ท้องเนี่ยหกเดือนครับผม
เออนี่มูนี่ลูกดกครับผมแดงจึงครึ่งคือกันตัวนี้ก็ได้
ครับ
หัวโล้นตัวนี้กันนิดเขาให้เราจนหายแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นครับเพชรเขาเหรอหายแล้วครับ
เออ นี่นะครับเด้อเบิ้งลูกตัวนี้
นี่ครับ
เอา นี่ลูก ลูกพ่อได้ครับกล้องตัวนี้
ตัวนี้เป็นทับโตคือกันครับ
ทับโตคือกันนะครับวันนี้
แม่นครับแต่ว่าแม่เป็นท้องมีใบด้วยครับเนี่ย
ท้องมีใบนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องพ่อไหนครับ
ท้องครับอ่า เออนาเดชครับ
นาเดชน์นะครับพี่น้อง
มีใบด้วยครับมีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ้งผลงานพี่น้องวันนี้เห็นว่าผมบอกแล้วค่ะง้อแบบนี้แล้วก็บดๆแบบนี้จะให้ลูกแดงเข้มนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะมาเบิ้งเออนี่นะครับ อ่ะเด้อเดี๋ยวนี่เบิ้งลูกชัดๆก่อนเดี๋ยวจะถามราคาให้วันนี้พี่น้องจับตาดูดีๆคู่นี้นะครับสองได้สามกล้องเปิดเท่าไหร่ครับคู่นี้
ครับผม เปิดไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
นี่ สามหมื่นนิดๆพี่น้องได้งัวสามโตครับผม
แม่นครับ
เออนี่ สามโตนะครับเนาะนี่เดี๋ยวเห็นเบิ้งทายยางนะครับเนาะเดี๋ยวใช้เบิ้งอ่าท่าก้าวท่าทกขานะครับ
ครับผม ครับ
เออนี่นะครับ
บดจัดจัดได้เลยครับบดหูหูจัดดีเลยครับเนี่ย
บนย่างจัดนะครับเนาะ อ่ะแม่นี่ปันวังว่าสาวพี่น้องลูกที่สองเลย
แมนครับลูกที่สองในท้องครับอันอันนี้ลูกแรกเลยครับเนี่ยลูกที่สองในท้องแมนครับ
เออ ลูกแรกอยุหันลูกที่สองท้องหกเดือนแล้วได้พี่น้องครับ
ครับผมรับประกันท้องเลยครับตรวจเรียบร้อยครับเนี่ย
อันนี้ตรวจให้เรียบร้อยปานวังว่าสาว สามหมื่นสองต่อเอานะครับ พี่น้องบ่ซื้อแบบนี้เสียแบบใดเอาผู้หางัวเลี้ยงอยู่อ่ะนี่ละ นี่ บ่มีตำหนินะครับเด้อพี่น้อง
บ่มีตอนนี้ครับ
อ่ะ นี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะสิพาเบิ่งนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งหลายๆมุมใส่กันพี่น้องครับ อ่ะดูหลายๆมุมใส่กันนะครับเนาะ นี่แม่วันพี่กับน้องกันเลยนี่เห็นบ่นั่น
ครับ
เออเอาเด็ดเลยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคู่หัวโล้นครับพี่น้องวันนี้ผู้ใดหาหัวโล้นอยู่กับมีไห่เด้อครับเด้อ อันนี้คู่ที่หาระเบอร์หกครับบัดนี้อยู่ทางนี้นะครับพี่น้อง อ่ะมักแบบใดเลือกเอานะครับเนาะ
นี่ครับเบอร์หก
โอ้ใส่ใหญ่ตัวนี้หัวโล้นก็ได้
ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกคือกันครับเนี่ย
ลูก แม่ลูกตัวแม่ง้อลูกแรกลูกงามอยู่เด้พี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะนะครับ นี่เด้อเดินอีกลูก เออ อ่ะอันนี้ แม่สูงเท่าไหรครับนี่
แม่สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวเด้อครับเด้อเออเดี๋ยวเสียกของครับเออ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งชัดๆพี่น้องแม่ร้อยสี่สิบห้าลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ลูก บ่แน่ใจครับ
บ่แน่ใจเด้อครับเด้อพี่น้องอันนี้
แม่นครับ อาจเป็นอาจจะเป็นแม่ลูกมาบ้านๆนี่แหละครับเนี่ย
แม่ เออนี่นะครับ อ่ะ นี่เด้อเดี๋ยวได้ให้ไล่ลูกมาเกินครับผม เออนี่ลูกจะเดือนครับ
ลูกได้สองเดือนกว่าสิสามเดือนครับ
ลูกประมาณสองเดือนจะสามเดือนนะครับพี่น้อง เออเดี๋ยวเด้ออ่ะ นี่นะครับสองจะสามเดือนนะครับเนาะ เอาอยากได้ก็มาเอาครับผม เออนี่ครูนี่ นะครับเอาเออเฮี้ยงกันทั้งสี่แต่ที่แรกแล้วดิลูก เอาเดี๋ยวติถามราคาให้นะครับ
ลูกกับหัวโล้นครับแม่กับหัวโล้นเฮ็ดเขาครับ
แม่โล้นลูกโล้นนะครับคู่นี้กล้องเปิดเท่าไหร่
ครับผม ตัวนี้เปิดสามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นสองห้าร้อยคือกันพี่น้องครับ
แม่ครับแม่แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับเนี่ย
เอาใหญ่ๆ แม่ใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้าผุนดิตัวนี้
ครับ
อ่ะ เดินบนอีกรอบนึงเดี๋ยวได้พี่น้องหามุมไทยให้ชัดๆก่อนนะครับหามุมท่านย่อนเสียงกันเออนี่โอเคจอดไปนี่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 สามหมื่นสองห้าร้อยเห็นบ่
ครับ
อ่ะ
ต่อรองเลยครับผมส่งให้ฟรีร้อยโลครับ
ต่อรองได้ที่พี่น้องครับเออโอเคครับผมนี่มุมนี่สามหมื่นสองพี่น้องครับ เอาอยากได้ก็มาเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับบัดนี้ เมื่อกี้อาจจะเห็นว่าชัดเอาเบิ้งหน้าใส่กันหน้าขึ้นแม่ว่าพี่น้องเบิ้งเอานั่น
อืม
นี่เบิ้งเอาแข้งขาเล็บบ่มีปัญหาครับ
ลูกแรกนะครับเนี่ยขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยขันผู้ใด
งวลูกแรก
เป็นโค้งไงดีอยู่ครับ
แม่ แม่ทับไปก่อน
บอกครับลูกหัวตะได้สองเดือนกว่าสี่สามเดือน
ลูกสองเดือนกว่าที่พี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้โครงสร้างใหญ่ดีอยู่พี่น้องเอา
แม่นครับ
นี่สองเดือนกว่า เป็นงัวบัวเดี๋ยวที่พาเบิ้งไทยคู่กันนะครับเด้อพี่น้อง นี่แหละราคาเกษตรกรของแท้อีกของหนึ่งนะครับ นี่เอาหางใหญ่ๆนี่แหละครับเบิ้งแผ่นหลัง เอามันอยากไปเล่นน้ำมูได้ครับงัวหน่อยพี่น้องแต่ธรรมชาติของงัวหน่อยเนาะ
แม่นครับงัวหน่อยอย่าง
เออก็คือเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้องเอานี่ แม่หงหูนั่นแหละครับผม นี่ อ่ะ นี่เบิ่งเอามุมนี่อ้าวต่อไปก็สิเป็นที่เด็ดปิดท้ายนะครับพี่น้อง ที่เด็ดปิดท้ายก็สิอ่ามี งัวแม่ ลูกเทพมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ
ครับ
เออแม่ลูกเทพ เออนี่นะครับอันนี้เฟรมใหญ่คมใหญ่เลยนะพี่น้องครับลูกงามงาม
แม่ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกกันครับเนี่ย
ลูกแรกลูกล้นธรรมชาติพร้อมนะพี่น้องเด้อ
แม่ครับลูกล้นธรรมชาติครับตัวเนี่ย
ลูกของพอไดครับนี่
ลูกของณเดชน์ครับผม
นาเดชน์จักเดือนหรอครับ
ได้หกเดือนครับแม่กับผสมแล้วสีเขาเดือนแล้วครับ
อ่านี่นาเดชน์นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
แม่ทับแล้วผ่านรอบไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่นครับผ่านรอบสีเขาเดือนแล้วครับ
จะเข้าเดือนแม่ไอ้ทับพอได้ก่อน
ณเดชน์คือกันครับ
ทับพอเก้าเนี่ยแหละพี่น้องครับเห็นผลงานนะครับเนาะพี่น้องอ่ะเอาหางใหญ่ๆนั่นหนาเป็นหล่นธรรมชาตินะครับลูกตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ เป็นลูกสาวเพื่อนเป็นล้นธรรมชาติครับ
เป็นหล่นธรรมชาติเนาะเป็นงัวบัวจัดเต็มค้นหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งเอา
ครับผม
คู่นี่นะครับเนาะนี่ นี่ นะครับ ผู้ใดมักงัวอ่ามักงัวงามนะครับพี่น้องครับในราคานี่ผมบอกได้ว่าหาหายากเลยครับพี่น้องเพราะว่าผมหูราคาแล้วผู้ใดก็ กะโทรไวก็ได้ก่อนนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับซื้อสองรุ่นสามเด้อพี่น้อง
แม่นครับผม
เออโอเคเอา คู่นี้กล้องเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เอาเบาๆครับสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เห็นว่าพี่น้องครับสี่สิบเก้าห้าร้อย
แม่นครับแต่ลูกกับตัวละเป็นเกือบสามหมื่นเลยครับสามหมื่นแล้วครับ
เดี๋ยวนะ เห็นว่าพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกว่าราคานี่กับมันยอมผู้ขายจะต่อต่อพี่น้องครับ
ครับผมส่งให้ฟรีพร้อมร้อยโลครับผม
สี่สิบเก้าห้าร้อยนี่เอาอีหลีนี่มาเบิ่งตัวจริงก่อนนี่หา
แม่นครับ มาเบิ่งตัวจริงเลยครับผม
หาใส่ได้นะครับเนาะ
มันมีตำหนิจังหม่องครับนมกับว่าติงครับ
ไม่มีตำหนิอ่ะเบื้องทางหนานะครับหันหนามาทางนี้แม่ลูกเอ้ยบุญสู้คนรออยู่ทางพี่แหมผู้สาวก็ได้เนาะ
อืมหันหน้า
เออนี่ หล่นธรรมชาติเบื้องหลังเป๋ๆนะครับเนาะอ่ะ
หู้ได้ครับหู้หู้
หูคือมันมันมีแมงวีด้วยครับพี่น้องเออโอเค
แมนครับหู้หู้หู้เชียงดีครับ
อ่ะ นี่นี่มุมมุมนี่สี่สิบเก้าห้าร้อยทั่วเอาพี่น้องอยู่นะเชือกเออนี่เด้อ
แมนครับผม มีเอกสารใบหลอดครบครับผม
เอกสารใบหลอดครบเอาใบเบื้องเล็บ
แมนครับละ เรียก
ซี่ข่างพร้อมกันบ่มีปัญหา
รับประกันตำหนิหนึ่งเดือนพร้อมครับว่ามีตำหนิแน่นอนครับ
บ่มีตำหนิอย่างนะครับพี่น้องเพิ่นรับประกันให้พร้อมนะครับเอาเบื้องขาอย่าตรงซ้ำใด
แมนครับผม
เด็ดนะครับ เอาตะลูกก็จะได้ขึ้นเอาตัวหอดอัน
แมนครับผมเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็ได้ขึ้นแล้วครับลูก
เกี่ยวเข่านี่ไหม เออ นี่ นะครับ เอาเพราะเอาพี่น้องสุโตเลยล่ะมักโตใดนะครับเงินเขาอยู่ในแบบใด
ครับ
เอาแบบนั้นนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องการยาง อ่าบ่มีตำหนินะครับเด้อ
บ่มีตำหนิครับผม
แล้วก็เป็นงวดที่หูที่เชื่องพ่อแม่นี่นะครับเนาะ เอออ่ะนี่ เออนี่นะครับพุ่นที่มันนั่นบ่แม่นอย่างพี่น้องแมงวีมันไหลมาตอนอยู่นอกมันนั่น นี่นะครับ อ่ะนี่แหละที่เด็ดนะครับเนาะมักแบบใดมาเอาพี่น้องครับ อ่ะ ผู้ใดบอกนอนไห่ขึ้น
เปตาเลียงครับเปตาเลียงครูเนี่ยตั้งปีกายเนี่ยโอ้บ่ได้เลยครับราคาเนี่ย
เออ นี่เอาแบบนี้ครับผม เอาจะถามว่ามีอีกบ่ได้ครับให้โทรเลยนะครับ อ่ะ มาเลือกเอาครับมีที่เด็ดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กล้องกันอาจจะไม่ให้แค่นี้เนาะ
แม่นครับมีเจ็ดเบอร์ครับผม
เจ็ดเบอร์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ